คนเรามีหัวใจ รู้รักใคร่ รู้เกลียดชัง รู้เจ็บ รู้จักหวัง ทั้งรู้สึกสำนึกตน ลองคิดเอาใจเขาใส่ใจเราชั่งเหตุผล แล้วจักเห็นใจคนไม่วู่วามตามใจตัว คนเราจะรู้คุณของความเบา ก็ต้องอาศัยเคยหนักมาก่อน จะรู้คุณของความดี ก็ต้องเคยเลวมาแล้ว จะเห็นคุณค่าของความสุข ก็เพราะผ่านความทุกข์มาด้วย ฉะนั้นความผิดพลาดของคนจึงน่าศึกษา เพราะเป็นบทเรียนที่ดี ชีวิตมันชอบเดินในทางของมันเอง ดุจมาลีกำจายกลิ่น ขยายกลีบเมื่อยามต้องแสงทิวา มันบานจนได้ท่ามกลางความมืดมนอนธการทั้งมวล